เดินไป โอ้ยนั่นห้องน้ำลูกห้องน้ำ เร็วเร็วเร็ว มาเลยเออไปไปไปวิ่งเลย วิ่งไปเลยไป มามาลูกมาเออถือกระเป๋า <laughs> ไป ไปเดินไปเลยเดินไปซื้อน้ำนะคะ มันแดดห่วยมองได้แดดจะไปได้ห่วยพี่เขาห่มเพีย เขาห่มทางนี่เออ
อยากนั่งเดี๋ยวไปกินน้ำก็ลงไปกินน้ำก่อน น้ำก่อน
ไปซื้อน้ำไป ซื้อน้ำเร็ว ไปเดินไป
เออเดี๋ยวค่อยนั่งเดี๋ยวค่อยนั่ง
นู่นไปนั่งมองต้นไม้มันยังคอยนั่งดี
มานั่งพี่นั่งพี่
ไป โอ้ยจะมักตะขี้นี่เพิ่นนี่แม่ นะแม่น้องเพชรมักขี้นี่แม่ ยายพาพาไปซื้อน้ำ ซื้อน้ำกันเร็ว
มาน้องเพชรมา
มาซื้อน้ำลูกมา มากินน้ำก่อนเร็ว ว้าว เออรถไฟ ว้าวรถไฟ เอส อาร์ ที ตอยอ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จลูกให้เพื่อนเทสเสร็จก่อนเนอะค่อยขึ้นไปเนาะ กำลังทำกันอยู่นะคะ นี่ ว้าว ซื้อน้ำหน่อย ซื้อน้ำหน่อย
กินแล้วเหรอคะ
ซื้อแล้ว
กินแล้วเหรอ
ซื้อแล้ว
เย็นบอก
เย็นยุบซื้อนี่ เย็น <laughs> เย็น เย็น แป๊บหนึ่ง
กินน้ำไหมคะ แม่เพชรหรือพ่อยคะแม่
อันนี้พลอย
เออฮัลโหล กินน้ำไหม คุณน่าสวยค่ะ
เอา ต้องใส่แก้วใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่
อ๋อ โอเคมีน้ำอะไรโอเลี้ยง
มีโอเลี้ยงมี
ชาเขียว ชาเขียวอันนี้ชาไทย เอออันนี้ นี่อะไรอ่ะนี่ชาไทยอ่ะชาไทยดีกว่านี่โอเลี้ยงมันเป็นยังไง ชาไทย
กาแฟเหรอแม่กาแฟ
เหรอ
ต้มน้ำตา
นี่ไงยายบีกาแฟเจ้า
บอก
ไม่เอาโอ้มันสั่นในบอพอปะ
มันเป็นรถนี่ มันเป็นรถนี่
เหรอน้ำขวดอยู่ไหนลูก
น้ำเย็นเหรอคะแม่
ค่ะเอามาให้น้องขวดนึงไม่เย็นก็ได้
ข้างบนมีน้ำเย็น